สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สายป่านนะคะ ที่เต็นท์รถ Triple-T วันนี้เซลล์สายป่านจะพามาดูบรรยากาศรถที่เต็นท์นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกรถที่ 1,000 บาท ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้ รับเงินสดก็สามารถออกได้ ไม่มีคนค้ำก็สามารถออกได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย แล้วก็เรามีฟรีค่าพรบค่าภาษีค่าการจัดโอนอีกต่างหากนะคะ ที่เต็นท์รถก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยรถที่เต็นท์เราค่อนข้างเยอะ มีรถประมาณ 200 คันค่ะ มีทั้งรถเก๋ง รถกระบะ มีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลย วันนี้นะคะเซลล์สายป่านจะพามาดูรถเพิ่งเข้าใหม่ อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น ISUZU All New Cab 4 ค่ะ ตัว4ประตูนะคะ เป็นสีบอลเทา มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะว่าโฉมรถคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะคะก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย มีแบรนด์ ISUZU ตัวใหญ่กลางๆแบบนี้เลยค่ะ มานี่ค่ะ เดี๋ยวเซลล์สายป่านจะพามาดูนะคะ วิธีที่ดูรถนะคะ ว่ารถทำสีมาหรือเปล่า นี่นะคะเดี๋ยวเซลล์สายป่านจะพามาดูที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบสงสัยกันว่ารถคันนี้ได้ถูกการทำสีมาหรือเปล่า นี่ค่ะถ้าเม็ดอาร์ตเป็นอย่างนี้ ถ้ายังมีรอยขรุขระไม่เรียบเนียนแสดงว่ารถคันนี้นะคะ ยังไม่ถูกการทำสีมายังไม่ผ่านการทำสีมาเลยคันนี้นะคะก็เป็นสี่ประตูด้านหลังก็จะกว้างมาก จัดทรงแต่งรถให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของท้ายกระบะนะคะ ก็จะบรรทุกของได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่แพ้กับแคปเลย แคปขนได้เยอะเท่าไหร่ ของเราก็ขนได้เยอะเท่านั้นค่ะ ไฟท้ายยูโฟนะคะ ส่วนไฟเบรกก็อยู่ด้านบนนะคะ คันนี้ค่ะไม่มีแม็กไลเนอร์ มาดูภายนอกแล้วไปดูภายในกันเลยค่ะ ว่าภายในสวยขนาดไหนไปดูกันเลย เซลล์สายป่านจะพามาดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง คอนโซลของรถคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีเบจแล้วก็พวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยซิ่งของนาดี้แปลงเสียงดังมากฟังชัด นี่เป็นไงบ้างคะ แล้วก็เราติดที่วัดบลูทูธให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เลยแถมวัดบลูทูธให้นะคะ เกียร์คันนี้นะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดา ในส่วนของวิทยุนะคะ อันนี้ก็เราฟัง FM แล้วก็สามารถใส่แผ่น CD ได้ด้วย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ USB หรือว่าบลูทูธได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจทำความสะอาดง่ายไม่เลอะไม่เปื้อน สำหรับ4ประตูคันนี้เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้นะคะเป็นรถ4ประตูค่ะ ข้างหลังกว้างมาก มีที่พักแขนคือลูกค้าจะไปไหนก็สะดวกสบาย นั่งระยะทางไกลก็ไม่เมื่อย สามารถนอนได้เลยนะคะ มันกว้างมาก ไปฟังเสียงท่อกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ารถคันนี้ท่อจะซิ่งขนาดไหนไปเลย และคันนี้นะคะก็จะเป็นระบบของเขานะคะ ลูกค้าดับรถแล้วค่ะ เขาจะเป็นระบบตั้งอัตโนมัติถ้าเวลาหมดก็คือรถคันนี้เขาตั้งให้เราอัตโนมัติเลย รถก็จะดับไปเอง 3 1 0 ดับเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะภายนอกก็ดูแล้ว ภายในก็ดูแล้ว เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ คาร์บอนอากาน่าจ้า ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงของอากาน่าซึ่งมีแผ่นเพจมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นของแท้แน่นอนค่ะ ส่วนในห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ DDI เชื้อเพลิงดีเซล แล้วก็เรามี map มาให้แล้วค่ะเรียบร้อย remap ให้เรียบร้อยแล้ว ห้องเครื่องหล่อมากสวยมากดูเลยค่ะ สายซิ่งเห็นแล้วต้องชอบแน่นอน รถของเราก็จะเป็นสไตล์นี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยกับพี่ชอบไหมชอบไหม ขำๆนะคะ ทุกคนเมื่อกี้หยอกๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจรถซิ่งมือสองก็ฝากกดติดตามที่ช่อง Facebook ชื่อเซลล์สายป่านหรือว่าสายป่านนะคะ แล้วก็เพจเต็นท์รถ Triple-T หรือลูกค้าจะ walk in เข้ามาดูรถข้างในก่อนก็ได้ ที่เต็นท์เรามีรถค่อนข้างเยอะสำหรับวันนี้ค่ะเซลล์สายป่านก็ขอลาไปก่อนมาพบกันอีกทีคลิปใหม่นะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ